การจัดงานครั้งนี้เป็นการแสดงถึงศักยภาพของภาคใต้เรานะครับ ซึ่งเราทราบดีว่าภาคใต้นั้นก็เป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์นะครับที่สามารถที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้กับประเทศได้ เป็นอย่างมากนะครับด้วย ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรและองค์ความรู้ทั้งหลายที่เกิดขึ้นในพื้นที่ทั้งภาคการศึกษาและภาคเอกชนนะครับรวมถึงการสนับสนุนอย่างดียิ่งจากหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่ธีมหลักของเราเนี่ยจะเป็นการนำเสนอให้เห็นถึงศักยภาพนะที่เกิดจาก การวิจัย ด้านและนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับในการพัฒนาองค์ความรู้ บนฐานทรัพยากรและก็ความรู้เชิงลึกทางด้านวิทยาศาสตร์ด้านวิศวกรรมศาสตร์และการจัดการในเชิงสังคมสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องพลังงานเรื่องของ อาหารนะครับการเกษตร เรื่องของ เทคโนโลยีต่างๆด้านดิจิทัลที่ทันสมัยรวมถึงด้านการแพทย์นะครับซึ่ง เป็นเรื่อง ที่มีบทบาทสำคัญในปัจจุบันและอนาคต ดังนั้นการได้รับความร่วมมือในครั้งนี้ ก็ต้องถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับในการขับเคลื่อนให้ภาคใต้ของเราเป็นอีก จุดหนึ่งที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้กับประเทศบนฐานนวัตกรรมและเทคโนโลยีนะครับ